ย้อนบทสัมภาษณ์ตงตงกฤษกรเผยหมอดูเรื่องผู้หญิงแบบนี้ หลายคนยังคงจับตาประเด็นการเลิกราระหว่างเบสรักวานีและตงตงกฤษกร หลังจากที่พ่อบาส คุณพ่อของเบสออกมาแฉพฤติกรรมฝ่ายชาย และตอนนี้หนุ่มตงตงก็ย้ายออกจากบ้านเบสแล้ว ซึ่งถ้าหากย้อนไปหนึ่งปีก่อนหนุ่มตงตงไปออกรายการซานิบ้าได้เบา หมอดูเคยทักจะตายเพราะผู้หญิงโดยบอกว่าก็เคยไปดูหมอดูบ้าง ตอนแรกก็ไม่ได้โฟกัสจะไปดูเป็นเรื่องผู้หญิง แต่หมอดูหลายๆคนทักมา มีเรื่องเดียวที่ทักมาเหมือนกันคือเรื่องผู้หญิงว่า การใช้ชีวิตอะไรแบบนี้หรือวันหนึ่งจะตายเพราะผู้หญิง เขาไม่ได้บอกว่าถ้ายังไม่หยุดหรือเจ้าชู้อะไร เขาบอกแค่ว่าจะตายเพราะผู้หญิงเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่รับฟังสิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้ทำให้รู้สึกว่าสิ่งที่เราเคยทำมาตลอด โดยที่ไม่รู้ถึงความรู้สึกใครแล้วเราโดนทำกลับในสิ่งที่เราเคยทำ เราก็เข้าใจ รู้สึกว่ามันเป็นเวรกรรมที่เราเคยทำเอาไว้ มาส่งผลต่อการใช้ชีวิต